สวัสดีค่ะ มื้อนี้พี่อ้อสาวอุดรพาเลาะ พาเลาะมาเบิ่งงานจักสานค่ะ จักสานจากเส้นไม้ไผ่เนาะค่ะ เพิ่นก็จะเหลาเป็นเส้นน้อยๆจ้านี่ มาจักสานเป็นรูปแบบต่างๆนี่เป็นกะคุจ้า เพิ่นเอิ้นว่ากะคุเนาะ กะคุน้อยกะคุใหญ่ก็ว่ากันไปจ้า มีรูปแบบต่างๆจ้า นี่ก็เป็นกะคุแบบว่าบ่มี เฮาเป็นงานตกแต่งค่ะ งานโชว์เนาะ เด็กๆน้อยเป็นเอาไปตั้งโชว์ค่ะ เหมาะสำหรับไปตั้งโชว์จ้า ใบน้อยๆเลยค่ะนี่จ้า ก็จะมีหลายรูปแบบค่ะ เพิ่นเฮ็ดขึ้นมา นี่ก็เป็นซุ้มค่ะ ซุ้ม ซุ้มนี่ก็จะมีความหมายเนาะ อ่า มีความหมายของมันค่ะ คือว่าซุ้มดักจับซุ่ม มีซุ้ม มีของ มีชัย อันนี้ก็เป็นมีความหมายหมดเด้อค่ะ เป็น เป็นสิริมงคลหมดค่ะ ไปห้อยหน้ารถก็ได้จ้า หรือว่าห้อยหน้าร้านเฮาก็ได้ เป็น เป็นสิริมงคลแก่ร้านเฮาจ้า นั่นล่ะ เพราะว่ามันมีความหมายหมดเด้อค่ะ แล้วก็จะมีต่างหูจ้า ต่างหูก็จะมีต่างหูแบบน้อยแบบใหญ่ เป็นรูปแบบต่างๆค่ะ เป็นกระด้งก็มี เป็นตุ้มหูแบบเป็นหมวกก็มีจ้า มีหมดซุอย่างค่ะ เพิ่นเฮ็ดออกมาเนาะ สร้างสรรค์ออกมาค่ะ น้อยๆจิ๋วๆ โอ้ย เฮ็ดได้จั่งใด ฝีมือเพิ่นเฮ็ดคักเฮ็ดแน่จ้า นี่เป็นกะคุคือกันค่ะ กะคุอีกแบบหนึ่ง รูปทรงต่างๆ เพิ่นก็จะเอาไปทาอิหยังเกาะ ขี้ซี่บ่เพิ่นว่า อือ ใส่น้ำก็ได้เด้ค่ะ มันก็จะมีแบบอันที่ว่าใส่น้ำได้ แต่สมัยแต่โบราณเพิ่นเนาะ เออ เฮ็ดกะคุไปตักน้ำนี่ มันก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะจ้ะ ภูมิปัญญาจักสานค่ะ มีหลายอย่างค่ะ เป็นของตกแต่งของโชว์ งานจิ๋วๆน้อยๆค่ะ อันเป็นตะกร้าใส่เงินของแม่ค้าค่ะ เพิ่นก็สิใส่เงินเนาะ มีกระจาดน้อยข้างบนเพื่อใส่เงินเหรียญจั่งซี้แหมค่ะ จ้า จะเป็นเฉพาะที่ว่าผู้ใดที่ชื่นชมงาน ไอ้วัสดุจากธรรมชาติเป็นงานจักสานก็จะมาบูธนี้เลยค่ะ อืม นำมาจำหน่ายหรือว่านำมาโชว์เนาะ ผลิตภัณฑ์แม่ๆเพิ่น เสร็จจากงานไร่งานนาเพิ่นก็สิมารวมกลุ่มกันค่ะ มาเฮ็ดงานจักสานขึ้นมาค่ะ เป็นรายได้เสริมอีกทาง มีหลายอย่างหลายแนวเด้อค่ะ บ่ว่าสิเป็นตะกร้า เป็นกะคุ เป็นกระเช้าจั่งซี้ค่ะ เจ้า กระเช้าจัดของขวัญค่ะ เว้าผิดเว้าถูก อัน อันผู้ อันบรรยายก็ได้ อืม กระเช้าจัดของขวัญค่ะ สำหรับงานเทศตะ เทศกาลต่างๆเนาะ เอาไปจัดของขวัญใส่ผลหมากรากไม้ ใส่สิ่งใดที่ว่าเฮาล่ะให้ผู้เพิ่นไอ้เอาไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นจ้า อืมอืมแม่นแม่นให้ผู้หลักผู้ใหญ่จ้า อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งจ้า เพิ่นก็เฮ็ดหลายรูปแบบค่ะ เฮ็ดออกมาตกแต่งออกมา ให้เฮาเลือกชม เลือกเบิ่งจ้า ในงานนี้ก็ได้ ซุ้มนี่เพิ่นก็เหมาะแบบว่าเอาไปเวลาขึ้นบ้านใหม่เนาะค่ะเนาะ เวลาสิเฮาสิไปปลูกบ้านปลูกเรือน เพิ่นก็สิมักไปมัดใส่เสาเอกเสาโท เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ ซุ้มก็สิมีความหมายเด้อค่ะ สินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆนี่สิมีความหมายของ ของในตัวของเพิ่นค่ะ อืม เป็นสิริมงคลน่ะค่ะ หลายอย่างหลายแนวจ้า ผลิตออกมา โอ้ย ตระการตาเลยจ้า ผู้ใดมานี่เลือกบ่ถูกเลย กระด้งก็มีค่ะ